โมงไรพี่น้องวันนี้ขึ้นเลยวันนี้สิบเอ็ดโมงนะน้องสกคนเนาะคงยงกินกูดูสื่อมาแล้วสื่อมาอยู่ในกินมาแล้วไปวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันอยู่ข้างเทียงพี่น้องวันนี้ให้่นดำแล้วสกอนขึ้นก่อนเนาะ ทำเตือนใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะพร้อมแล้วกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลเเเบลี่เนีเดอ้อไปเบิงกันโลดน้องเบิร์ดสกูสุคนมันี่อยู่กับเบลลี่คือเก่ามันี่เบลลี่กระตือนะกระตือแต่ตูกแต่โปทุกคนแฮ้อันนี้ก็ซิไปอ่ะซื้อน้อกินทุกคนเพราะว่ามินี่ขจรมาดำหน้าทุกคนเด้อมาดำหน้าอยู่หน้าแล้วก็ บิลี่ก็จะไปหาซื้อแนวยูแนวกินนนั่แหละกกาบิลี่จะพาเอฟซีไปเบิ่งพร้อมว่าแนวกินอยู่บ้านบิลี่อ่ะเพิ่นขายแพงบอราคาแตกต่างกันกับอยู่ฝั่งไทยบอเนาะทุกคนเนาะเออเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นขายอ่ะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นขายอ่ะอ่าเศร้าบาทสามสิบบาทท่าสิบบาทเนาะที่บิลี่เคยซื้อทุกคนแต่ว่าอยู่บ้านบิลี่เพิ่นจะขายจักบาทแล้วการราคาถือซัมไดอ่าเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งกันพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้จะสิซื้อเอาประมาณ หาหกยางเนาะแล้วก็สิซื้อเอาให้มันเบิดประมาณหนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนนี่เป็นเงินเท่าไรเดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งกันแล้วก็บิลลี่จะแปล้อมเพราะว่าอ่าที่บิลลี่เคยร์เอาตลอดก็คืออ่าเงินหนึ่งแสนสานั้นชั่นนี่มันจะบบซ้ำเก่าตลอดเลยทุกคนมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยูงยวนแหละเอออ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวบิลลี่สิพาทุกคนไปเบิร์อ่ะอ่าแนวยูนอกินว่ามีอย่างหลากหลายบริโภคอาหารอาหารที่เป็นขายนะทุกคนบริเวนตามสร้างไหนอยู่บ้านบิลลี่อ่าเพิ่นจะเ็แบบุก แล้วก็ว่างไว้โหลดมิเตอตักให้เลยแล้วไปเบิรงว่ามือนีซื้อได้ยังไงไปสู่อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาดำหน้าซอยเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นมาดำหน้าซอยแหละซื้อได้ยังไงสูเพิ่นกินอ่าโอเคเดี๋ยวไปรีสิพาไปเลยทุกคนไปอหอดแล้วันนี้ห<ข>อดถ <ขอ S 2> านแล้วพี่น้องเมืองบรีสเปิดเพิ่งไม่มีอย่าโอ้อันนี้ยังหลับไก่หลับไก่แล้วก็อ,อมขี้เล็กอือต่วหนอนเศษเศษด้วยยังวะ อมไวมีไวทุกคนแกงายไม่บัรบัตรน่รกิยังมี่อ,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 อก่าคายจะในยังละสิบพับอแมนแมนแ,<ๆ>แยังละสิบพันเขาอันนี้เนี่ยเฮ้นี้เขานี้สงทุงเุงละสิตัวเเป็นสองทุ่งเย้ยตัวตัวตดว พ่อ <LO AT> no ่นะด้มีบะยังม <ST. S 1> uh, ีตะอุ่นปะเ่ี๋ยวกินเออมีมเออเดี๋ยวถาเบิ้งก่อนกระไดพี่น้องอัันนยุ่่่ะแมหงเดี๋ยวพี่ลี่ถาเบิ้งก่อนเออเดี๋ยวถาเพิ่นยกออกมาก่อนทุกคนอ่าเบนีิก็เดี๋ยวเฮาสิเอาไปส่งอยู่หน้าปุ๋เลยทุกคนให้เพิ่นให้กระจดำหน้าซะก่อนเออบางคนก็ไอ้ลมกลางกระเทศหน้าแล้วจะปานนี่ถากินเข้าเศรเนาะทุกคนเนาะ คาดว่าเขาเศร้าเขาจะน่าจะกินแล้วทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเขาเที่ยงที่พี่ลิบูส่งเนาะเดี๋ยวเาจะเบิ่งก่อนว่าสีไดงเนวกินจากยางไปเหมือนนี้ทุกคนแต่ว่าแค่คา,าดว่าจะลายคนอยู่เนาะประมาณมงึงเท่าที่เพื่อนเราบอกมาประมาณสิบพุ่นเนาะประมาณสิบพนก็นอย่ามันควคูก่กันแน,นวกินเราก็ต้องซื้อลายกานนยูเก่าลนิดนนึงจะถ่ายไหมคะพี่หมวก่อนนี่มาแล้ว ันนี้ยังโอป้าิวป่ะโอป้าซิวโอป้าิวโอปาซิวสิเด้ออนี้โอป้าิวสิบพันทั้งคนอันนี้กะสงถุงบอเคบบเอออันนี้กะซองถุงเงินอันนี้กะองถุงอันนี้ก่ใช่จงหวสีอนาสว อ่าเป็น40อเอาแกงมาใหม่พร้อมเด้อซีซ <40 S 2> อันนี้พร้อมันนี้อีกสองไปหกซีซเจ็ดซเพันอะไรใช่ไอันนี้ยังมีอมวายเบอร์ออมวายออมวายไซเอนไซเอนยังไอมไวประสม อ,อ้อมคินเล็กเี๋ยวต้องเบิง้งเเสีเอารยัง<ก>ไงเดีด๋ยวด้สองลืมนะสี่หกเป็นหกแล้กัอันนี้เจเ,เอาอ,อันนี้พร้มได้เลยหนึ่งแเป็นเก่าทั้งอ้อมคิเล็เป็นเก่ายางโอเค เตอสะออกของ่อนหน้าใส่ใส่รถจกกักรไปออกเมือ,อ,อพี่น้องเพราะว่าแกบ้านบิลลี่เขาไปฮอนนาอะกันเระมาณซองรักซับรักกับโปกไกไปแน่พี่น้องซองซับรักกันแลหละเี่ยขันออกไปทางไปทางหนึ่งมันจะไกลเลยคันโค้ง,งไปทางหนึ่งมันจะโอ้ยเป็นซิปซิปไปรักพี่น้องแต่ว่าอันนี้เขาสิไปทางลัดเนาะขี่รถลุยลุยโคลนไปเลยพี่น้องอันพวกอมหอยนี่กังเิงเล็กอมกานเกงกรเดาด้ออันนี้ออนเ,นดออนเดเอา,อาเพื่อนเอายังไง กวดตากับลาบบุ๊กอะไรบอกกวดตากับลาบหนิบุ๊กเออเป็นอ่าตัวนี้บุ๊กเป็นแปดทุงทุกคนบบเดี๋ยวเรื <c oughs> งไรกันเนาะพี่พน้องเนาะโอเคเดี๋ยวไปหลีอ่าหายเพิ่นตักของกิน<ด><ร>สกักก้อนพี่น้องนะอเนาะเอาลาบเพิ่มอีกอย่างหนึ่งทุกคนเพราะว่ามันยานบุกพอกันกินพี่น้อง ไก่นี่ได้แล้วไก่ง่วงบปล่อเออนึกว่านึกว่าไก่นึกว่าไก่ไก่ธรรมดาโดยนึนกว่าไก่ธรรมดาตรงนี้จะมีทักแค่ไม่ก่อนอ <g ül> าจจะพ่ออะไรหลายๆอย่างคนนี้กระชิโต๊ะก็ได้เหมือนกันกลุ่มากขึ้นมาก อันนี้ทั้งเมดนี่เป็นหนึ่งแสนกีบเลยทุกคนแก่กำลังกัดใจหลายๆแล้เดิอนะทุกคนมาหนี่ได้แล้วเนาะก็คือว่าทั้งเม็ดหนะึ่งแสนกีบทุกคนหนึ่งแสนกีบกับเป็นเงินไทยกับประมาณอ่าย่างหนึ่งย่างย่างละยี่สิบบาทมันมีหลีดซื้อหนึ่งแสนกีบกต่ตกอยู่สองร้อยบาทนะทุกคนเนาะก็คือคงกินทั้งเมดที่มีหลีดซื้อมาหลายๆนี่ตกอยู่ หนึ่งร้อยบาทได้ทุกคนเออหนึ่งร้อยบาทกะเป็นเงินไทยกันทั้งแสนขีดนะพี่น้นองเนาะแต่ว่าบางเทอมันอาจจะขึ้นๆล่องๆเนาะบางเทีก็ขึ้นแบบอาจจะเป็นร้อยกว่าบาทก็มีเนาะบางเทีอาจจะเป็นแค่สองร้อยมันจะขึ้นๆล่องๆตลอดตามน้ำบรท่านทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันอยู่เพื่อนเพราะว่าเสีเ่ยวเน็ก,กินออกไปส่งกับเจ้าอยู่หน้าเลยกับไปเบิร์นว่าเพื่อการจ่า้เงินวันหนึ่งเนาะเพิ่นดมหน้าวันหนึ่งห้าสิบพันขีดทุกคนลำหน้าจ้างหรือว่าหกสิบพันเนาะเพื่อเพิ่นสจได้กะ เงินกับบําเพ็ญเรื่องง่ายเดี๋ยวไปเบิ่งว่ากับเจ้านำหน้าอ่าสิเป็นอะไรนะทุกคนเนาะและ้วก็วิธีการนำหน้าอยู่ทางฝั่งลาวสิคือกับอยู่ทางฝั่งไทยบ้านนะพี่น้องเนาะโอเคปะพี่น้องบานี้กา <c oughs> สิครามเซ่ได้หน้าเบลลี่เนี่ยเอากินไปส่งกับเจ้านำหน้าต้องครามเซ่พร้อมรัคามเซ่ตัวนี้เลยพี่น้องคนบัดคามอยู่ทั้งข้างคน ผลคือสิตกๆกกมาอน,น่อพี่น้องเลยบิริ่บขงคนคือแบบคุมค้มๆอีกแนวหนึ่งนี่แหละบอนขามมันจะเป็นงอนหินพี่น้องบอนขามข้างเปาะเนื้อเปาะเนื้อแปลว่าไปนานะทุกคนเปาะเนื้อเปาะเนื้ออ่าน,นี่ทุกคนขามอยู่นี่ทุกคนครับ นี่แหละขาไ่นะพี่น้องข้าจะเอาหลุดขามไม่หนิขับขามเลยค่อยๆไปเอาขับเฮี่ยงไปเลยเด็กขลาดค่อยไปดีกว่าพี่น้อง 那们嘞。 น้องขึ้นมาหอดแล้วันนี้เดินทางออกไปหน้าต่อขี่ขามก็แท่หน้าได้ไปดิไม่ได่กระแท่หน้าแต่กะเป็นน้ำขี้ต้มดุยไปเลยแหละจะเป็นหัวกันข้าเวเหยียดไรกันงัวกันควายออกไปตัวนี้บุ๊มบั่นบุ๊มบั่นหน้าบุ๊มบั่นหน้าข้าเหยียดฟองกันง้อกล้ยออกไปกินกะกินกระดองเลยเอฟกุญกันมาเ้น กับใจกอบใจ,บใจ <c oughs> ไปเถ่าบรรดาษไหยทั้งลังไงน้องไปเข้าต่อวกข้างหน้ามันก็มีหัวเนึเ่ยอันนี้เขาเจ้าพี่น้องครับอันนี้อยู่ทางบ้านพิรีนี่ก็คือจักดูดน้ำเนาะ <c oughs> ทางฝั่งใกล้กับอ้ขึ้นบักเลิกนะทางฝั่งใกล้กับเช,ชิ่อเอินแบบเปรี้ยวกันนะพิรีว่าจักดูดน้ำเหมือนกัน นี่ท่านหนึ่งก็มีหัวหนึงแต่ว่าเพิ่เปิดไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะนี่ปัวันนี้ไปเจอกันอย่หนาเด้อพี่น้องเด้อทำห่วยงานซึเป็นหวยเด้อพี่น้องหวยน้อยจม ตอน,นี้ไปก็หอดหน้าแล้วพี่น้องนีง่ตามดอนตัวน,นี้ไปก็ซึ้งหน้าแล้ว่ามาหอดไทยหน้าแล้วบ้างนี้คุณเลยเทียงมาหอดไทยหน้าก่อนซีเหลวอะไรพี่น้องให้ดีสีแนวกินมาแล้วเรียบร้อยอุ้ยขุดขเฒ่าขุดแก่สาในห้างในใหม่เจ๊นี่ เอาก้นเจ้าขาดบอกสงขาดบอกโอ้ก้นผู้สาวส่งขาดอยากอายเพื่อนไหมน่ารากกระเทยหน้าไปนิกว่าย่างขาอยู่พี่โอ้ส่องหายย่างเง,งี้ยแล้วขาเต่าดำนช่ง สองสีแบบ่สิแปดสิบสิบเอ็ดคนดำหดดน้าขนมสิบเอ็ดคนไอ้เจ้ผู้ดำว้ไวกะติกหนามบ่คุณชงสัยกระติกหนามคุณไม่รองไห่งไงก็จะปลา โอ้ยพน่นสิตกอะไรเนี่ยนะพ่นตกกระดำเลยบ่เออเราพ่นตกกระดำเลยให้ห่อนแล้วว่ากิจการงานที่ยวแล้วอะแนี่กินกับน,นี่แหละซื้อมาให้พี่น้องนี่แหละกินพี่น้องผู้เขาจะมาดำซอยแหละมาดำอ่าบน้ำมาดำซอยแต่ก็คือว่าคือว่ามาซอยก็ซอยแห้งแหละ ไม่หนึ itu, ่งหาซิบพันเนาะประมาณหาซิปเลยนะทุกคนนี่แม่ก็รอจังมือหาซิปแต่ว่าบองบอลอาจจะโมโหว่ามันนจังไรมันไดบองบอนเนะเป็น้องเนาะมีคุณไปถ่ายอีเทียงให้กันแกล้งให้นี่งก็เร็วเลยนะจวดๆคุณไฮเทิร์กนะคุณไฮเทิร์กว่ามันหน่อยเดี๋ยวลายคนดำไปแะๆเดียวซ่มให้ง่ายนี่ขันแกล้งให้ง่ายนี่สบายปกติอ่ะปิดอ้าประมาณช็อตคัมปี้คือล้างวิลลี่ดำให้นะครับ พ่อกับแม่ของแฟนเนาะกตส,ส,ส,สี่สีเวลานานงพอมิติซี่คนดำจนสุดแล้วก็ขึ้นมาเอาไม้ให้เดียวนะเบิดมือเลยทุกคนแต่เก่าให้นี่กับเครื่องมือชองให้ที่ว่าละวเราแบบแเราสองมือเนาะคนสี่คนดำแต่สิบคนดำกับสี่ใวกาพี่น้องฝนกัสีตกเพรานฝนไง ลาบไก่ได้กินลาบไก่มือนีดซ oh, like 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 ื้อลาบไก่มาให้กินลาบไก่กับแกงน้อใหม้ยังยังมาให้น่ายังคิดว่าสิได้กินซิงหัวซีควายเนาะยังมัววิดแกงน้อใหม้อยู่แกงน้ำใหม่แซ่บปะแกงน้อใหม้แซ่บกูอ่ะเพื่อนไหมเจ็บก็ต้องกระโตกินซิงหัว เออแกงน้ไหมเอาเนาะเออแกงน้ำไหมแ้วก <divid> ็มีนะแกงออมผักเล็กออมวายครบไปเลยเออรกอยงคอปลาซิวซื้อมาแต่ตลาดเมื่องอแม่แต่ก็แม่บมนี้มาดอกี่บอกอ่อนแดดแะดาแดงหนดำเออ ปีนี่จะยดืดไพ่มาไม่เราเขาเด้อปีนี่เด้อจักแล่อันี้ร <laughs> ีซิกเลยนะ <laughs> คอยผู้เดียวมาจากไหนดิ้นา <laughs> ไกันยังไันเลยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นขึ้นเครงีสุดเลยทังนี้อันนี้ผู้วบ้าวนาโพมาทังนี้นะโอ้ผู้วบ้าวนาโพได้นีได้มาดาซอยน <c oughs> อ ผู้ไทยนะฮะแตผู้เบ้าบรนดาผู้โถ่ท่านใดเฮ้ยมาได้ยินตะปองตะกล่องของ็มาคุณทำไทยหน้าเลยทุกคนเป็นทั้งตะกล่องเป็นทั้งอ่าอยังวะสมุปปีอยู่น้ำคุนคนเดียวเลยเนาะหนองหนองตะกล่องเพราะู่นยุ่นาะโดนทุกคนก็คือหลายๆคนก็อยู่น้ำพะกับบัดนบันไดมีแต่เล่าเลยยู่นพะโดนเพราะว่าหลายๆคนเท่ากันอยู่น้ำพะนั่นเองเข้ากับไปกรุงเทพนะทุกคนแบบเพราะว่าอ่าช่วยอะไรดีวะ พี่น้องเขายุ่งเทิดไปไเห็นเงินเถิดไปเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเงินกว่าบาทนี่สินะแต่มันก็สิรนะ้ายก็เงินด่นนบ้านเฮ่เนานอกบ้านเฮามีแต่ล้านปลายสองล้านเมืเอ่อตกวันหกเก็ดพันหรือว่าห้าหกพันเนาะสิละแล้วเลยเนีาะโอ้พี่น้องทั้งบ้านนะพนีนะ่นลำว่ายลิ้นเนาะพี่นาเด้อจองโตวไว้เด้อพี่นาเด้อเซ็นสัญญาไว้ก่อนพี่นา จองโต๊ะพี่น้องทั้งวันนะพไว้ก่อนเป็นทำหน้าไวอในุดก่อนเลยบริจาคกุ๊บอยากได้กุ๊บบริจาคกุ๊บมันเนาะแล้วพี่น้องบริจาคส่งก็ไบริจาคส่งความเันนวะการบริจาคพวอให้แน่ช่องคนย่งบ้างย่นเอออยากได้พูวบริจาคว ได้คราบริจาคพอ้มาให้แน่ทางจิ๋นะ่น้องเนดำกันคือขึ้นนีก็คือื่อกินเข่าเพิ่ปกินเข่าวันทนนันเนาะมีกระดาษเวลาสิบเอ็ดโมงนายแน่นขึ้นเลยปะนี่สิบเอ็ดโมงแน่นทุกคนเนาะของโยงกินมีเหลือซื้อมาแล้วซื้อในอยู่กินมาแล้ว ปั๊กมาหนิเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันอยู่ข้างเตียงพี่น้องวันนี้ให้เพิ่นดำแล้วซะก่อนขึ้นก่อนเนาะปีน่ะขอโดนติตบๆนั่นนี่ละปี่เดี๋ยวโดดให้นะทุกคนพี่นะไหลสดเด้พี่น้องไหลสดแล้วเว่าว่าถ้าว่าผู้ใดอาคนละผู้แท้คนเบิ่งห0ึ่งพันคนคนเพิ่งหนึ่งพันคนแล้วนี่จะโดนหนามครับแต่ไหลสดไปแล้วสดมาคนถึง1,000คนเอาสิโดดบ่เอาสิโดดกระโดดได้แหละ สีดูกระโดดวัได้ห้ปพี่น้องกินเจกันที่ทังเตียงมากินแม่แตะกินเข่าแม่แตะแม่แตะัสว่กลบ่นว่าก็นอหอะาียกนก็จะมาอิ่มอยู่บ่เนี่เบ็้ดแล้วน้ากินไหมอิ่มแล้วอิ่มแล้วข้าวเทนเลยลูกจำจตจำแม่แตะเย็ดไผ่ไม้เล่าเข่าเด้ปีนีดเด้อโอ้โหจ๋อยชิเหาไม่แล้วน้อง ยันว่าปีน <Techn Pokémon> ี้มาอีกพี่จะเกลียดแล้วจ้าเนลยเออคำพูอจะจูดเนาะหุ่มเจ้าดําหน้าจ้าแม่แต่บระเทดหน้าป่ปีนี้บระเทเลยประเทเนาะจังเมืองนีมาช่วยชาวเพลินบ้ญรต่มาซอยบ่ะเป็นเครื่องแับป่ะปีนี้ห้าคนซอยไ้มยังคนตกจะมาเฮ้ชาวเพล

ผมเขาซื้อแพแมทเทไรแม่ไม่ดเปิรเขาใช้เอาคอยสเส้นหาสอเส้นหเส้นหาเลยจักแมทบนี่แมทหนึ่งสองเส้นหเขาตัดเอาบเจ้าแบบเขาแทสซื้อผมสองเส้นหเขาแทหัวจะหลุดบ่บ่นีใช่เออ เขาไได้ตัดไหเขาเขาจับเขาจับเขานีเขาจับเขานีแล้วเขาเขาเอ็นนี่นี่นี่เลายผมก็ได้เนาะคุณเหมยเนาะเด็ะเนาเลือกเขาได้อันเอาสองเส้นหางสองเส้นหางเด็กคขายผมมาบ้านนี่ทุกอย่างเป็นเงินเป็นคำบนนอกนะตั้งแต่ผมเนาะหยุดหมาแล้วกันบอกการให้เขาเช็ดแล้วกันป้อง เจ้าจะได้เงินเพิ่มจะจงผมหยาวลดหรือไปตัดประเดี๋ยวเขาซอยเอาเออซอยซอยเออเขาเอาหมดยาหย่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศดามหน้าเดี่ยวคือมากินเข่าก็นั่งเบอกกันเนะแม่แต่เนาะเออแดดอีกแล้วบปนี้สีลงน้ำหน้าแดดอีกแล้วแข่งให้เวทีหน้อยแล้หาข่งแข่งคอยยุบปีนาตุอย่างีแม่ก็คาดคายมันกลับกลัมา ขายผมขายผมีบ้านเท่ากมีเราสื <h <h ่อผมกูอนี่เนาะเวกคือเวียดมันสื่อไปเหตุยังว่าสื่อผมนี่วะเหตุผมปลอมเหตปลอมโอ้เหตุปลอมก็ว่าผมก็จะไม่ยอมก็ได้เขายอมก็แล้ห้าจังกูบ๊วยน้องไปบ๊้ย โอ้แม่แม่แต่แม่ใจผู้หญิงไปปอกกับมับ้านแล้วกันบ้านนะาบ้านทาบ้านคู่ให้มัดเปลี่ยนเครื่องสี่เตรียมสีลงพาลงกำหน้าแต่ว่าบิลลี่บร่องบิลลี่สิเขาเมื่อเพราะว่ามีนัดกับเบาใจไปการปลานะทุกคนเนาะไปการปลากับจังเบิงทริปต่อไปหรือว่าอาจจะบริไปก็มีเนาะ ดี๋ยวเมามอาอเ่งไปเลยแต่ว่าอันนี้มาส่งแล้วกินกจ้าวเมาส่งแล้กินยู่นหน้าให้กับเจ้านำให้ดำหน้าเดีวจะซื้ลุยเขาเมือเกอ่าวันิตกกับพี่น้องคว่ามันพรมนะใครแน่มันพรมตอนนี้เจ้านายมันแดดันย,ยางเหดำหน้าแต่กระเต็นอยูไม่ไรเตรียมนเตรียมสีลงลแล้วอัวอวานานี้ ลงซ้ำให้นี่พอดีกะจะลงบิลีกบจะเก็บเมื่อกี้นบูดบ่ข้าวแก้วโบสถจำเก็บมาใส่ตรงเก็บมาเก็บสงเนา้ยงไมแค่ชื้อบใหม่เขาบริสุทธิ์ได้บริสุทธเพราะว่าบล็อาใหม่จะเอามากินอ่ะสัก สัวไใกล้ป่ะนะเดี๋ยวจะเอาเขาไปไหว้เอาใส่ทุ่งมาเลยฝนชิตกแล้วพี่น้องเอฟซีฝนชิตกแล้วฝนชิตกแล้วเริ่มลงแล้ววันนี้เริ่มแล้วลงแล้วลงแล้วจะไปลุกกาผู้สาวบรรณโภไปดำหน้าเนาะ อ๋อบัตรค่าเมื่อย่างเมื่ออะไรปองไม too, 看看่ซ่อมหนึ่จะไปฮับบอกไปฮับเออดังนั้นเราไปต่อยกับจาย่างเมื่อเด้อเจอกันเด้ไวเนอร์มาแรกมาสิปองเลียงเบียร์เลยผู้ใด้ดำหน้าเลยผู้ใด้ดำหน้าเจอกันไดวินเนอร์เลียงเบียร์เลียงเบียร์เออมื่อวันศุกร์เด็ดพอดีแหละมื่ออื่นก็ไม่มื่ออื่นมีดำอยู่ว่ามื่อนวะน้ำเบิดบอกเจอกึงได้ยุ้ยพระเจ้าใครนี่ นี่ผู้าว4คนมึงไปซ่อนช่องเขียวไว้แต่ละช่องเฮลูกลานถับปองนีลงแล้วมีกันแก้มสิลงแล้วเนี่ยมียามให้ยามหน้ากับคนตกแกแหละพี่น้องเอ้กี่ยวอะไรได บ้านบินดีนะพุทราดำหน้าอายุบ่ฮอสหัาวสิ่งใดหอดบ่สชาวผมจะฮอดบ่อันนี้จะได้นี่แหล่บอสหนึ่งเขาได้ใช่แหล่นะเอออันนี้บ่สิแหล่นนะดองเจ้าระวังหนึงแม่นบ่อสดองเจ้าระวังหนึงเฮ้ยอันตะไครนี่บ่ฮอดบ่ฮอดอันชาวเนาะไปไปลุงบันนี้เอาไปชิมมืออะไรบันนี้มือหามาเข่ามาหน้าไม่ก่อนพี่น้องเลย ไเนี่ยแต่มันหุมนี่แหละเนี่ยมันห่มแล้วขีดผ้ามันลายเลยทำมันแดดห้องแงงยอยู่รดล้อ,อ,ถถลอด,ออาาดวกนลงลงนำหน้ยาย ถวนี่มีแต่เฮาแต่เฮาได้ดําก่อนกับหน้าตรงนั้นบ่ต้องให้ดําก่อนตรงนี้กาเจ้ายงบ่ทัน้าเหวเพราะว่าเฮานี่ดําก่อนเลยปีนี้บ่สนใจกันเห่าวบ่เหวพี่น้องเนาะบิลกะสิได้จบคลิปแต่เพียงซํานี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่าคลิปนี้กจะเป็นการมาส่งเเจ้าส่งในอยู่ในกินให้เเจ้าพวกที่ดําให้ลําหน้าเนาะที่ว่าอันนั้นแต่ว่าบ่ได้ลงลึกปานไดเนาะพี่น้องเนาะ กระเจ้ากจ็จะแยกเป็นซองกลุ่มเพราะว่ากะเริ่มเบิดแล้วก็คืออ่ากลุ่มหนึ่งจะลกกะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> กาบิลีกะ <c oughs> กลุ่มหนึ่งไงจะกินเครอเข่าที่ตึงน <c oughs> คนหนึ่งก็จะแค่แสบคนหนึ่งก็จะกินน้ำ <c oughs> บิลีก,กับ <c oughs> สิร,บ <c oughs> สริกรับเมื่อไรสะขี่รถลุยฮิทอ <c oughs> มเมื่อคือเกาพี่น้องเลยกาฝากติดตามคลิปใหม่ ที่จอ,อกไม้ไว้นี่เนาะบิลลิกจะพยายามถ่ายยังให้พี่น้องไลยเบิ่งหลายอย่างหลายแนยวนะพี่น้องเนาะและะ้วก็ขอบระอบใจ FC สุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจให้หลายๆพี่น้องกะก็ได้ก็แชร์นี่เด้อพูดแหละขาะ้าวจะพากันลงแล้วสไล่บิลลิกะไปถ่ายแล้วข้าวจะไปอายกล้องเขากับบริการไปไก่บันไดคือคือแบบพี่น้องถามว่าคือบริไปไก่ยังประมาณนี้นะแบบบริไปสัมผาดยังพอข้าจวจาอายกล้องเวลาเขาไปกะคือว่าแหละข้าวจะมาดำหน้าก็มีแต่เด็กน้อยผู้สาวอย่างนี้นะ มาเทาไปท่ายใครแตวกยายักไอๆน้อยนึงเคินเคิน <laughs> โอเคพี่นอ้องอ่าสบายดีก, like, กดไลค์กดแชร์ให้เลยให้เดเอร์ติดตามพร้อมบ๊ายบายคำเตือนใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะพร้อมแล้วกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลลี่แนเดอร์